สาวๆ คนไหนนะคะที่มีปัญหาเป็นตกขาวน้องสาวมีกลิ่นหลวมไม่ฟิตหลังคลอดนะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับหน้าท้องใหญ่หน้าท้องย้วยนะคะไม่มีน้ำนมให้ลูกกินอีกนะคะใครที่มีปัญหานี้นะคะเก๋นะคะเป็นคุณแม่ลูกสามนะคะมาบอกต่อว่าตัวนี้ที่เก๋กินอยู่นะคะมันดีมากๆนะคะดีต่อมดลูกดีต่อภายในกินไปแล้วหน้าท้องยุบตั้งแต่เจ็ดวันหลังคลอดนะคะและที่สำคัญเลยน้ำนมเยอะมากนะคะผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งขึ้นมดลูกเข้าอู่เร็วนะคะที่สำคัญนะคะ ปากมดลูกนะคะกระชับนะคะรับรองเลยว่าหลังคลอดนะคะสามีติดแน่นอนและที่สำคัญใครที่เป็นคุณแม่หลังคลอดแล้วไม่มีอารมณ์นะคะไม่มีอารมณ์ไม่มีน้ำหล่อลื่นนะคะตัวนี้ช่วยได้นะคะรับรองเลยว่าสามีไม่เบื่อไม่เมินแน่นอนหลังคลอดนะคะเรายังเป็นแบบว่าผู้หญิงมีไฟนะคะมีความรู้สึกได้เหมือนเดิมนะคะก็ต้องตัวนี้เลยทานแค่วันละสองเม็ดก่อนนอนหรือจะทานเช้าสองก่อนนอนสองนะคะสำหรับคนที่เป็นตกขาวมีกลิ่นนะคะทานเช้าสองก่อนนอนสอง สองถึงสามซองแรกรู้สึกได้เลยว่าตกขาวกลิ่นนะคะหายไปเลยนะคะรับรองว่าทานไปแล้วสามีทักแน่นอนที่รักไปทำอะไรมาทำไมฟิตตอดแน่นมากนะคะตัวนี้ซองละสามสิบห้าบาทสามซองหนึ่งร้อยนะคะขายดีมากๆมีโปรโมชั่นซื้อเก้าแถมหนึ่งใครที่อยากจบปัญหาหลวมลมออกต้องตัวนี้เลยค่ะ